อิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภคะวาภาษาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพระเกตเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาอรลังอิติปิโสภคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภคะวาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภคะวาสุขโตอิติปิโสภคะวาโลกวิทู อิติปิสโสภะควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิสโสภะควาสัทธเทวมนุษยานังอิติปิสโสภะควาพุทโธอิติปิสโสภะควาภะควาภะคว,า,วาติ